สงสัยกันไหมคะว่าหนี้สงสัยจะสูญเนี่ยที่เกิดจากการที่ลูกหนี้ค้างนานๆเนี่ยเราประมาณการแล้วเนี่ยจะบันทึกบัญชียังไงให้มันถูกต้องตามมาตรฐานการบัญชี ถ้าสงสัยแบบนี้ลองไปดูคลิปนี้กันค่ะ
มาถึงขั้นการบันทึกหนี้สงสัยจะสูญนะคะ หรือการประมาณการหนี้สงสัยจะสูญเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำยังไงนะคะ คือถ้าเราจะประมาณการหนี้สงสัยจะสูญเนี่ยนั่นหมายความว่าเราเนี่ยจะต้องบันทึกเดบิตหนี้สงสัยจะสูญเป็นค่าใช้จ่าย และเครดิตอะไร เครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเป็นบัญชี contra asset ก็คือว่าเป็นบัญชีที่อยู่ฝั่ง asset นั่นแหละ แต่มันเป็นข้อมูลที่ติดลบก็คือเป็นฝั่งเครดิตนั่นเองนะคะ แล้วก็ในงบการเงินจะแสดงข้อมูลลูกหนี้ตามมูลค่าที่จะได้รับอย่างถูกต้องนะคะสำหรับวิธีนี้นะคะ อยากให้ทุกคนสังเกตว่าการที่เราเนี่ยให้มันเป็นค่าใช้จ่ายตั้งแต่งวดนี้ แสดงว่าเราเนี่ยจะแสดงลูกหนี้ต่ำลง การแสดงลูกหนี้ต่ำลงก็จะทำให้งบเนี่ยเวลาคนมาอ่านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอ๋อลูกหนี้เนี่ยมันมีเหลือณมูลค่าที่จะได้รับเท่านี้จริงๆนะคะ กลายเป็นว่าคนมาดูงบก็จะรู้สถานะของลูกหนี้ของกิจการด้วยนะคะ ว่าเราบริหารลูกหนี้ได้เป็นอย่างไรนะ
ถ้าชอบเนื้อหาบัญชีดีๆอย่างนี้นะคะ ฝากติดตามเราได้ที่ CPD Academy ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลงเรียนบัญชีออนไลน์นะคะ สามารถลงเรียนกับเราได้ที่ www.cpdacademy.co นะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะ